เดี๋ยว spoil
ปล่อยเสื้อสีดำค่ะว้าย ไม่เป็นโดล่าค่ะทุกคน
ไอพอบิวมันมีแพนด้าเขาติดตัวไง
เออว่ะไอ้ location มัน work ไหมครับ กับตรงนี้ครับ
ไอ้เหี้ยล่าท้าผีไอ้เหี้ย
ศพถูกชันสูตรแล้วนะคะ ว่าตายอายุ
ทำไมคุณไม่ช่วยเพื่อนล่ะฮะ
ไม่รู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
การนี้ ไม่โฟกัส
อ๋อแมนนวล
อันนี้เป็นการถ่ายวันที่3นะคะ วันที่2แทบไม่ได้ถ่ายค่ะเพราะอะไรคะ เพราะว่ามีม็อบนะคะทุกคนเมื่อวานมีม็อบค่ะ เออใช่ถ่ายวันที่4แล้วค่ะ แต่อันนี้เป็นวันที่3ที่ถ่ายที่โรงเรียนนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็มีนักแสดงนั่งอยู่กันเต็มเลยค่ะ แล้วตอนนี้คนถ่ายนะคะ ก็คือไอ้บอลค่ะไอ้บอลเป็นคนถ่ายนะคะนี่อันนี้คุณบีนะคะอันนี้คุณบี คุยกันมาค่ะคอมเมนต์ในการทำงานนะคะ คอมเมนต์คอมเมนต์นะคะคอมเมนต์นี่คือการทีนะคะตัวแสดงหลักของเรานะคะ อันนี้เป็นคุณครูค่ะ อันนี้คุณออมสินนะคะแล้วเป็นคุณครู แล้วคุณน้ำขิงค่ะ คุณน้ำขิง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกล้องติดค่ะ
สวัสดีค่ะ
รับบทเป็นนักข่าวนะคะ แล้วคุณตวงรับบทเป็นอะไรคะแล้วคุณตวงรับบทเป็นอะไรคะ
เดี๋ยว spoil ค่ะ spoil นิดนึง
เฮ้ย spoil spoil เสื้อสีดำค่ะว้าย คุณตวงเสื้อสีดำเป็นอะไรนะเป็นอะไรนะลองเป็นนักข่าวให้ดูให้กล้องดูหน่อยสิคะคุณน้ำขิงเป็นนักข่าว
เรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกท่านกำลังชมอยู่ที่ช่อง6/3 Channel นะคะแล้วนี่นะคะก็คือบรรยากาศค่ะเดี๋ยวให้กล้อง pan ดูนะคะ
ไอ้กล้องไม่โฟกัสค่ะทุกคนกล้องไม่โฟกัสนะคะ
นี่คือบรรยากาศนะคะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคุณเจิด
มีการแบบว่า
คุณเจอทำตัวเป็นกระเทยนะคะทุกคนทำตัวตอนนะคะคุณเจอทำตัวตอนอุ๊ยอุ๊ยพูดไม่ได้นี่ค่ะพูดไม่ได้ตอนแหลพูดไม่ได้นะคะคำหยาบนะคะทุกคนอย่าทำตามนะคะ
นี่นะคะก็คือเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
สองคนนี้นะคะสองคนนี้เพื่อนรักของโหดกันนะคะอ้ายตายแล้วทุกคนตายแล้ว
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่ในช่วงที่เคร่งเครียดมากเลย เพราะว่าจะมีคนตายค่ะ เดี๋ยวนะคะเรา
จริงเหรอคะ
จะให้ทุกคนติดตามค่ะว่าใครตายและตายได้ยังไงนะคะ
คือเราก็ไม่แน่ใจหรอกนะคะว่าตัวหลักจะตายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใครจะเป็นอะไรก็ต้องติดตามต่อไปนะคะ
ใช่เรา ใช่ ในช่วง
ต่อไปค่ะ
เย้
มึง เป็นไงวะ วันนี้จะมาสอนระบบทางเดินอาหาร <laughs> ระบบทางเดินอาหารก็จะเริ่มจากปากฮะ
มึงก็ มึงควรจะแบบหันหลังแล้วเขียนด้วย
โอเค
หันหลังเขียนแล้วมึงไม่ต้องหันกลับมาเลย
ไม่ว่าทำเลยอาหารไม่ได้หรอก
ไม่ เดี๋ยวกูเขียนอย่างนี้ได้ไหม
มึงเนี่ย
ได้ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรา
อันนี้เป็นเบื้องหลังอุ๊ยไม่ได้
เดี๋ยว
นะคะทุกคนไม่ได้
ทำเลยสวยๆแล้วนึง คือตอนนี้นะคะเรากำลังเตรียมซึ่งเราเตรียมกันนานมากมากแบบมากมากแต่ว่าเราก็ยังทนได้นะคะเพราะว่าเราสู้ค่ะ
มันจะมีไปเรียนต่อเร็ว
แล้วเราง่วงมากเลยตอนนี้แต่เราก็ยังสู้เพื่อเพื่อนๆนะคะ
อันนี้คือ
แล้วก็การทีนะคะที่เป็นแบบว่า
มาหาพวกกับ
ตัวหลักของเราค่ะ
ไม่ใช่แค่ตัวหลักนะทุกคนเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะผู้กำกับด้วย เพราะว่าแบบทุกอย่าง
วันนี้นะคะตากล้องก็จะมีไอนะคะ ก็จะมีตวง คนนี้นะคะตวงสวัสดีค่ะเป็นตากล้องนะคะแล้วก็เป็นตากล้องด้วยนะคะตอนนี้กำลัง brief งานกันอย่างเคร่งเครียดนะคะ สู้ๆค่ะ อันนี้แสดงเป็นตัวเองมากนะคะ
ไอ
นี่แพนโดล่าคือตัว
โดล่าของตัวประกอบหลักของเรา
สปอนเซอร์ของเราค่ะสปอนเซอร์ของเราเป็นแพนโดล่านะคะ
ซึ่งแพงมากค่ะทุกคนราคาในนี้ตกเป็น200,000ได้เลยนะคะเนี่ย
ราคาหวานกรุบค่ะทุกคนราคาหวานกรุบเท่าไหร่คะ
เรามาถามเจ้าของกันดีกว่าเซตนี้เท่าไหร่คะเซตนี้เท่าไหร่
ไม่รู้จัก
เราบอกแค่ว่า5หลักพอ
ราคาหวานกรุบค่ะทุกคนบอกเลยราคาหวานกรุบนะคะถ้าหลักก็ถึงป่ะคุณพี่ถึง คุณออมสินค่ะสวัสดีค่ะคุณออมสิน
เล่นเป็นบทอะไรคะเนี่ย
คุณครูค่ะ
อ๋อเป็นคุณครูนะคะ
ตัดภาพมาที่คุณอันดานะคะสวัสดีค่ะคุณอันดาขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะคุณอันดาสวัสดีค่ะคุณอันดารับบทเป็นอะไรคะคุณอันดา
อ๋อเป็นตำรวจ
สู้ๆนะคะคุณอันดารับบทเป็นตำรวจเราต้องเข้มแข็งนะคะ
ตำรวจอย่างเงี้ยบอกเลยนะอันดาโตไปอ่ะอย่าเป็น
อันนี้ออกอากาศไม่ได้นะคะทุกคน วันนี้คุณตวงรับบทเป็นอะไรคะ
กูว่านะมองน่าจะยาวกว่าหนังสั้น
พี่บอกว่ามองน่าจะยาวกว่าหนังสั้นนะคะเป็นเรื่องไม่จริงค่ะทุกคนตอนนี้เราจะต้องไปถ่ายแล้วทุกคนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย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 
เอาคืนมานะ
เฮ้ย มึงกล้าตบเหรอ
ติดกล้องไว้
โอ้ยเจ็บโอ้ย เจอยังไม่ได้บอกเลยเจอไม่ต้องบอกก่อน
มันเจ็บ
กูเจ็บไม่ใช่
เดี๋ยวมึงเจ็บ มึงเจ็บการล้ม
เนื่องจากฉากเยอะมากๆนะครับแต่ว่ากลัวถ่ายไม่ทันนะครับก็เลยแยกเป็น2กองครับก็คือกองของไมค์และกองของการ เรื่องมาที่กองของไมค์นะครับโจทย์ของเขาคือต้องถ่ายฉากพูดคุยผ่านหลาย2คนนะครับแต่ว่าใช้กล้องแค่ตัวเดียววิธีการแก้ปัญหาก็คือจะต้องถ่ายคนแรกถามให้หมดทุกคำถามแล้วค่อยไปถ่ายอีกคนตอบทุกคำถามนะครับฟังดูดีนะครับแต่ว่าปัญหาจะเป็นยังไงต้องไปดูครับ
4 3 2ตอนเกิดเหตุอยู่ที่ไหนคะ อ๋อ คุณลืม ในห้องเรียนผู้ตายมีนิสัยยังไงคะ
ก็นิสัยดีนะคะตั้งใจเรียนตอบอะไรก็ถามได้ตอบอะไรก็ถามได้
ตอนเกิดเหตุอยู่ที่ไหนคะ โอ้ยกูลืมอีกแล้ว
คุณมีความสัมพันธ์ยังไงกับผู้ตายครับและคุณมีคุณเอ้ยเหี้ยแล้วเด็กคุณมีกิจกรรมร่วมกันกับผู้ตายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ เฮ้ยลืมอีกแล้วว่ามึงต้องไปต่อคุณคิดว่ามีใครน่าสงสัยมากไหมครับ
เป็น เด็กที่ เงียบๆอยู่หน้าห้องอะค่ะเขาไม่ค่อยคุยกับใครก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเขาทำอะไรอยู่ที่ไหนเขาอาจจะ การต้องแบตจะหมด
ใครมาไอ้นัท ทำไมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ปรากฏไม่โฟกัสนี่ฮาเลยนะ
โฟกัสแล้ว
โฟกัสตีนกูใช่ป่ะดูรูปนี้
ไหนวะนี่ป่ะ
ขวาล่าง
นี่ไงกูบอกแล้วโปรไฟล์ใหม่กูไอ้โง่
หน้าจอกลางมันวิกเก็ตมากอะ
How you like that?
How you like that? สวัสดีครับเข้าสู่ช่วง ให้นี่คือช่วงของการปรุงยานะครับ ปรุงยาพิษ
เรามาทรายกันนะจ๊ะ
เราที่6 โมงนะ
กันที่ใส่แบบโอ้ย
มันดูแบบ
เป็นคนใส่ชุดดำแล้วก็ใส่ปิดหน้าปิดตาแล้วก็เที่ยวมันเย็นเกิน
มันเหมือนเลือดกำเดา
เดี๋ยวเขาใส่กาแฟเพิ่ม
ลองคอแบบคอมากให้มันดำจน
ไม่ทัน
อยากได้แบบฉากดูแบบตกใจมาทำอะไรแบบปล่อยฉันไปอ่ะได้ปะ ดิ้นดิ้นอ่ะ
1 2 3อะไรเนี่ย ตอนเราเข้าสู่ในโรงเวอร์ชัน6:15 นนะครับ ตอนนี้ก็คือมืดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็คือ
นายทวารที่แข็งแกร่งที่สุดในแอสการ์ด
พูดไปเรื่อย
ไปเรื่อย
ไปไหนกันนะ
ไปไหนลงทางนี้ลูก
แล้วมันไปไหนอ่ะ
ไปเก็บของ
สัมภาษณ์หน่อยครับคุณบิวครับคุณเป็นคนที่เละที่สุดรองจากการครับในเรื่องนี้
แพนโดล่า
แพนโดล่าทำไมครับ
เจียเปลี่ยนคนเฉยเลย
ลืมไม่
สัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อย
ไม่พอบิวมันมีแพนโดล่าเขาติดตัวไง
เออว่ะไอ้
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรนิดหน่อย
นี่ดีดนิ้วแพนโดล่าโผล่มา
เออเอาปะ หรือเปล่าหรือเปล่า
ไม่ก็ไปพลาดแค่นิดเดียวเองก็ระหว่างที่บิวนอนก็หยิบออกมาจากกระเป๋ากางเกงแค่นั้น ไป
ขอบคุณ
ไป
ในที่สุด
6:20นะครับแต่ว่าเรายังไม่กลับบ้านนะครับ อุ้ย
ปีตายตรงนี้เลยไม่ได้อะ
ตายตรงนี้เลยดีวะ
ตรงนี้เหรอ
มันง่ายดีตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยตรงนี้แม่งง่ายจัดเลยนะเว้ย
เนี่ยมีแสง
มีแสงวิบๆโคตรน่ากลัวใช่เลย
อุ้ย ยันสิครับ ระวังรถจ้า ถ้าจ้าอยู่นะ คงจะทักเลยละสัมภาษณ์คุณปอนดีกว่าครับปอนครับปอนโลดเป็นพ่อแล้วทำไมคุณถึงอยู่ถึงทุกวันนี้ครับ
เหงา
เหงาเฉยๆนี่เราจะมาดู location กันนะครับว่า location มัน work ไหมครับกับตรงนี้ครับ
ไม่ใช่ล่าผีเหี้ย
แต่มันรบกวนชาวบ้าน
เอางี้ work นี้เลยมา work นี้เลย
โอ้ยจะบอกเพื่อนให้เงียบ
เพื่อน สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย
ออกไปจากตรงนู้นก่อนหมามันได้กลิ่นแล้ว
ปิดเอาเสียงปิดเสียงออกกัน
ถอยการถอยไปได้ไหมถอยอยากให้เห็นแบบการกับไฟ แล้วก็ซ้ายกันอีก อย่างเงี้ย3 2 1
แพนโดล่าอยู่ไหน
โฟกัสไปเนี่ยไอ้โฟกัสอะไรวะเนี่ย อีหยังวันเนี่ย
มันเป็น auto หรือ manual
มัน auto record ละ5 4 3 2
เดินมึงเดินเร็วมากเลยอ่ะ
แปลว่ากูต้องเดินช้า
หลุด mark หลุด mark โอ้ยแบตตัวแดงละ
แล้วเขาต้องพูดอะไรบ้างพี่
พูดอะไรวะรายงานศพอะไรวะเดี๋ยวรอไอ้ไมค์มาบีบอีกที
ไง
อะไรวะ อันดาทำไมสวัสดีแน่ อะไรวะเนี่ย
มึงอะอะไรของมึงมึงจะไปทำงานก็ไปถ่ายแล้ว
วิดีโอ ไปแล้ว
ศพถูกชันสูตรแล้วนะคะว่าตายอายุ
พูดต่อไปแล้วก็ปิดเสียงแล้วก็ฟังให้มันใกล้เคียงได้ไหม
อันนี้อะไร วันพฤหัส ครูมาเต็มเลย
ถ่ายงานอ่ะเรามาข่าวกันต่อปะเอาใหม่เลยอันนี้เอาใหม่เลยได้ปะ ต่อไปนะคะเป็น ซึ่งผู้ตายนะคะถูกบาดแผลบริเวณมีบาดแผลบริเวณ ลำตัวนะคะมีขออีกแล้ว
รู้ว่าลม
ต่อไปนะคะเป็นข่าวรายงานของการฆาตกรรมซึ่งตอนนี้มีผู้สงสัยอยู่ประมาณ 20 คนนั่นก็คือเพื่อนๆกับครูที่โรงเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่กลองเลยนะคะกลองของ6/3ค่ะ
ทำไมมันเปลี่ยนมูดเร็วจังวะ
เมื่อกี้เรากำลังเป็นแบบว่าบทฆาตกรรมกันอยู่เป็นนักข่าวนะคะตอนนี้เราก็มาเป็นบล็อกเกอร์ค่ะ
ก็ไม่คาดคิดนะครับว่าอยู่ดีก็จะมีครูมาประชุมในวันที่เราถ่ายนะครับวันไหนประชุมก็ได้ครับประชุมวันที่ผมถ่ายครับดีมากเลยครับประชุมห้องเรียนเลยครับ
ทำอะไรอ่ะ
ถ่ายงานครูเนี่ยครับ
สวยมากสวยมากสวยมากเฮ้ย ได้คะแนนเพิ่มแล้วเนี่ยเสียงตวงเข้าชมแบบ
ตอนนี้ครับเราก็เดินมาถึงคนรักษาเรียบร้อยแล้วนะครับกับฉากวันนี้ที่ไม่ได้นะครับเจอไก่ซองครับเอ้ยไอพีทนะครับมึงเสร็จยัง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 ครับ
เสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ส่งไองานการงานมีกี่อัน2 อันปะ
หลายอันเลย
งานใหม่อ่ะที่เขาส่ง
5 4 3 2 action
แหมอ่านหนังสืออีกแล้ว เก่งจังเลยนะไม่ข่าวได้ที่หนึ่งเนี่ย ยิ้ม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 
การทั้งชื่อกูก็ไม่มี
คะแนนแล้วพี่ก็เรียกเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็มาตามมาแล้วก็อย่างนั้นแหละ
นี่ทำไมได้คะแนนเยอะจังเนี่ย
ยอมมึงแต่งตัวงี้เหรอ
ไม่รู้ไม่สน
ใครเดินมาไอ้เจิร์ดเหรอ
ก็นี่1 2 3แล้วก็มี
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ต้องเอาปูนถ่ายด้วยนะ
มีฉากกูอีกไหม
ใครเรียกใคร
เอ้า เอ้า
จะเกียร์จะจับ
มึงอย่าถ่ายให้เห็นหน้ากูดิกูไม่ใช่ตัวแสดง
สวัสดีครับและนี่คือการถ่ายอายพรวนนะครับ ก็น้องขิงนะครับ แล้วก็ตวงนะครับ
สวัสดีค่ะ
แม่เอียงไอ้
อะไรวะเนี่ยเอาไม้ไปถ่ายเล่นเฉยเลย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้อง6/3นะคะแล้วก็มีอุ๊ย
เดี๋ยวทำลายร่างกายผู้หญิงทุกคน
นี่ก็คืออะไรครับ
เฮ้ย ไหนทำไมขออนุญาตคุณหรือยังน้ำลายตำรวจนะ
คุณรับบทเป็นอะไรคะคุณรับบทเป็นอะไร
เป็นนักข่าวเอ้ยเป็นตำรวจ
กูคิดว่ามีใครมีเสื้อกันหนาวสีอื่นไหมครับ ฉากฟ้าเสื้อกันหนาวฟ้า
ไอ้มิกก็มี
ไอ้มิกก็มาไอ้มิก สวัสดีจ้ะ
ทำไมคุณไม่ได้ทำงานเลยล่ะคะ
ไม่รู้ค่ะ
ทำไมคุณไม่ช่วยเพื่อนล่ะคะ
ไม่รู้ค่ะ ไม่หยิบสิ
เหตุใดเล่าเจ้าถึงไม่ช่วยเพื่อน
ไม่รู้
แล้วทำตัวเป็นอีกนอนได้หรือยัง
ไม่รู้
นางเอกวัฒนภาภา
ข้าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ใคร ไม่เอาแล้วเหรอ
มีกับทรงผมที่เปลี่ยนไปนะครับ
ไม่มีเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับเป็นทรงเดิมพรุ่งนี้เป็นทรง
ไม่ใช่การทีแบบ
สวัสดีจ้า
ไม่เอาแว่นเหรอ
กลัวอะไรอ่ะแค่หยิบแว่นออกจากหน้าไอเองเนี่ยแค่ตบหน้าได้เหรอ
คนชั่ว
เขาเรียนอยู่น้องเขาเรียนอยู่ก็ไม่เสียงดัง
การทีปักไอการทีปักไอ
ไม่ไหวแล้วหนัก
ASMR C ASMR สวัสดีสวัสดี
เสียงแมนนะคะ
เขาเรียกว่าเขาเป็นชายเลือดกลับมา
สวัสดีค่ะ
การนี้
ไอ้
แล้วน้ำขิงกระตวงอะ
นั่นสิ
มาแล้วมาแล้ว
ขอนี่ไง
แหมเสียงกูตอนนี้ก็เหมือนผู้ชายหรอ
สัมภาษณ์หน่อยคนได้ทำงานอะไรฮะ
ได้ทำงาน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 
ซึ่งโปรเจกต์นี้คุณได้ทำอะไรบ้าง
โปรเจกต์นี้ผมได้ทำกระทืบเพื่อนครับ
อ๋อใช่ค่ะคุณกระทืบเพื่อนสวัสดีค่ะคุณทำหน้าที่อะไรคะ
อันนี้เป็นสัมภาษณ์อยู่เหรอคะทำหน้าที่เป็นนักข่าวค่ะตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่บริเวณที่เกิดเหตุนะคะเป็นโรงเรียนรังยาปิ่นเกล้าค่ะ
ที่เกิดเหตุอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้แหละค่ะเพราะว่าแต่ว่าเราไม่สามารถเข้าไปที่เกิดเหตุได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจกำลังทำการสืบสวนสอบสวนแล้วเราก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งใกล้ๆนะคะเราก็เลยต้องมาอยู่ตรงนี้ค่ะ
อินบทบาทอินบทบาท
ทำไมคุณพูดเร็วจัง
เพราะว่าเราเป็นนักข่าวนะคะแล้วแบบว่า airtime เราเนี่ยมันน้อยมากเราก็ต้องทำเวลาให้อย่างคุ้มค่าค่ะ
ขอได้ไหนเด้อ
สัมภาษณ์งานเหรอคุณได้ทำงานอะไรนะคะ
ยังครับยังเรียนไม่จบครับ
ยังไม่ทำงานเพราะยังเรียนไม่จบโอเคครับ
ใครจะผ่านรีบผ่าน
ใครจะผ่านรีบผ่าน
ไม่ผ่านเลยมาเฉย
คนเงียบนะคนเงียบนะ5 4 3 2
เอาละค่ะเรามาข่าวต่อไปกันเลยกัน <laughs> เอาละค่ะเรามาในคดีกันต่อไปเลยนะคะ ขอใหม่เขาพูดผิด
หลังจากที่ถ่ายทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะเอาฟุตเนี่ยไปตัดต่อนะครับ เพื่อให้ทันเอาไปโชว์ในค่ำวันศุกร์ที่ 30 นะฮะถ้านับแล้วเนี่ยมันก็เหลือเวลาแค่ 3 วันเองเนาะฟังดูแล้วอาจจะดูแบบเป็นไปได้ยากถูกไหมซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้แหละแล้วเลยเอาฟุตเนี่ยไปตัดไว้ก่อนล่วงหน้าสักพักแล้วนะครับสุดท้ายมันก็เสร็จทันเวลานั่นเองครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมทั้งสองตอนนะครับ แต่ก่อนที่จะจากกันนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะขายของ
สวัสดีเราชื่อการ เราเป็นนักเรียนใหม่ เพิ่งย้ายเข้ามาในโรงเรียนนี้ตอนม.5 ส่วนชีวิตในโรงเรียนเรานั้นหรอ
แพทเทิล
ก็สงบสุขดีแหละ จริงๆนะ
ตอนนี้นะคะ เราพบศพอีกศพหนึ่งนะคะ เป็นน้องอายุ 17 ปี เป็นเพื่อนร่วมชั้นของผู้ที่เพิ่งเสียชีวิตไปนะคะ มีแผลถูกแทงที่บริเวณท้อง
แหมอ่านหนังสืออีกแล้ว เก่งจังเลยนะได้ข่าวว่าได้ที่หนึ่งนี่
มึง เด็กใหม่มันมาแย่งที่หนึ่งมึงยอมเหรอกูว่าเราไปเล่นแม่งเลย
เอาแม่งดิ
กูต้องทำได้ไงนะ
หน้าแบบโกรธโมโหแค้นแล้วก็หงุดหงิดรู้สึกว่าแบบได้ระบายความแค้นออกมาแบบ
มุมนี้ได้สองมุมก็คืออย่างนี้แล้วก็มุมเสยลงไป อาจจะอยู่ข้างๆก็ได้
มึงโดนเพื่อนกระทืบปากแทนที่แม่จะสนใจแม่ก็แบบไม่สนใจมึง
มึงเดี๋ยวค่อยไปเล่นอารมณ์ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปบิวอารมณ์เอา
ไอที่เป็นไอที่เราถ่ายเล็บเมื่อกี้ไม้ตอนนี้เราก็ไม่เห็นไม้นะเราไม่เห็นไม้
แสดงว่าเขาอะต้องทำซีนอารมณ์แบบ ยิ้ม
ไม่เห็น
แต่ร้องไห้
อันนี้เห็นแล้ว
ร้องไห้ถึงยิ้มแล้วก็โกรธด้วย